สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับโครงการ Depression is not Eazy ของผมนะครับที่คิดขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันนะครับแล้วก็แก้ปัญหาโรคซึมเศร้า ก่อนอื่นนะครับเราไปดูกันก่อนนะครับว่า depression คืออะไรนะครับหรือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยคืออะไรกันแน่ โรคซึมเศร้านะครับเป็นโรคที่เกี่ยวกับสารเคมีในสมองนะครับหลั่งไม่เท่ากันนะครับทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆนะครับในแง่ลบนั่นเอง ซึ่งตัวโรคซึมเศร้านะครับเขาก็บอกมาว่าทุกๆ สิบสาม นาทีเนี่ยจะมีคนที่ฆ่าตัวตายเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ย ทุกๆ สิบสาม นาทีนะครับแล้วก็กว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อปีนะครับที่ฆ่าตัวตายด้วยโรคซึมเศร้านะครับซึ่งถ้าหากเทียบกับ homicide นะครับหรือว่าการฆาตกรรมเนี่ยซึ่งมันแค่ประมาณ หมื่นหกพัน เองนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย ล้านคนนะครับบนโลกนี้นะครับที่สามารถนะครับมีผลกระทบเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าได้นะครับซึ่งก็จะเป็นไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับศาสนานะครับคือทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการเป็นโรคซึมเศร้าได้หมดนะครับซึ่ง อายุ สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้คนที่มีอายุ สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยไม่ทำให้สามารถทำงานไม่ได้นะครับ Depression นะครับจะมีอาการนะครับประมาณว่าอ่ามี อาการเศร้านะครับหรือว่ามีอาการที่อารมณ์ไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ concentrate นะครับหรือว่ามีสติอะไรได้นานๆนะครับแล้วก็หลับยากๆครับซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถที่จะเกิดปัญหาเช่นนี้ได้ครับถ้าหากว่าเกิดความเครียดสะสมในระยะยาว หลักการในการรักษานะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับซึ่งขั้นตอนที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็นขั้นตอนที่เป็นการผสมผสานนะครับทั้งทางครอบครัวนะครับทั้ง พบจิตแพทย์นะครับแล้วก็การใช้ยาร่วมด้วยครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็คือการใช้ยาร่วมด้วยเพราะว่ามันจะไปปรับสารเคมีในสมองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถหายจากโรคซึมเศร้าได้นะครับซึ่งการรักษาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์นะครับจนถึงเป็นปีสองปีก็มีนะครับ ต่อไปนะครับมาเข้าสู่หัวข้อ My Project นะครับก็คือโปรเจกต์ของผมแล้วก็คือวัตถุประสงค์นะครับที่ผมคิดขึ้นมานะครับก็คือเพื่อที่จะลดอัตราการฆ่าตัวตายของเยาวชนนะครับแล้วก็วัยรุ่น ส่วนวัตถุประสงค์ที่สองนะครับคือการสร้างความรับรู้เกี่ยวกับปัญหาโรคซึมเศร้าของเยาวชนนะครับแล้วก็วัยรุ่น My Strategy นะครับก็คือขั้นตอนในการทำงานเนี่ยก่อนอื่นนะครับก็จะมีขั้นตอนที่เรียกว่าเป็นการ collect นะครับขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการ รวบรวมแพทย์นะครับแล้วก็อาสาสมัครที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยหรือว่าผู้ที่ต้องการจะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยมาสร้างเป็นกลุ่มครับซึ่งคนที่เคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจใช่ไหมครับก็จะสามารถเข้าถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็แพทย์ต่างๆนะครับก็สามารถมาเป็นอาสาสมัครได้นะครับเพื่อที่จะทำให้โครงการเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับคือส่วนสำคัญครับคือการโปรโมทวิดีโอครับซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยในการโปรโมทวิดีโอเนี่ยควรจะเป็นความยาวนะครับที่ไม่เกินหนึ่งนาทีครึ่งนะครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยเวลาเปิดเข้าไปใน Facebook หรือว่าดู YouTube เนี่ยถ้าหากว่าความยาวมากเราก็จะกดข้ามนะครับแล้วก็วิดีโอไวรัลเนี่ยควรจะเป็นวิดีโอที่สามารถแพร่กระจายนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอที่มีการแชร์ได้อย่างแพร่หลายนะครับก็คือเป็นวิดีโอที่ดีนั่นเอง ต่อไปนะครับหลังจากที่เรามีการไวรัลเนี่ยทำให้คนทั่วไปเนี่ยรับรู้ถึงการมีอยู่ของแคมเปญของเราแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ accessibility ครับหรือว่าการเข้าถึงครับก็คือการสร้างเว็บต่างๆนะครับหรือว่าการมีสายด่วนนะครับหรือว่ามีการให้คำปรึกษาต่างๆนะครับเพื่อให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยสามารถเข้ามาประเมินตัวเองได้ในเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นครับก็จะเกิดการแชร์กันเกิดขึ้นครับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยแล้วก็มาเข้ามาทำแบบฝึกหัดในเว็บนะครับหรือว่าเข้ามาทำแบบสอบถามในเว็บเนี่ยก็จะมีการประเมินครับว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราก็จะสามารถเข้ากลุ่มมาได้เข้ามาแชร์กันได้เข้ามาขอความรู้กันได้นะครับซึ่ง ก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะใช้การแชร์กันเป็นตัวหลัก แต่ละคนนะครับก็จะมีอ่าเรียกว่าประสบการณ์ของตนเองก็จะมีวิธีของตนเองนะครับซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างแชร์ครับซึ่งจะทำให้ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็อยากจะปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วก็อยากที่จะแก้ปัญหา โรคซึมเศร้าที่ไม่ใช่เป็นการซึมเศร้าทั่วไปอะครับ ก็คือถ้าหากว่าเขาซึมเศร้ามาระยะเวลานานเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวครับว่าเอ้ยที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ใช่โรคซึมเศร้าปกติแล้วนะเอ้ยมันไม่ใช่การซึมเศร้าปกติแล้วนะมันคือโรคซึมเศร้าแล้วเขาจึงควรจะเข้ามารักษานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถลดอัตราการฆ่าตัวตายได้ ซึ่ง การที่เราทำวิดีโอไวรัลนะครับก็จะตอบโจทย์วัตถุประสงค์นะครับของการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับปัญหาโรคซึมเศร้าของเยาวชนและวัยรุ่นครับต่อไปนะครับก็คือหัวข้อการแชร์เนี่ยหรือว่าการที่แต่ละคนเนี่ยมาคุยกันมีการแบ่งปันข้อมูลมีการแชร์ experience กันมีการที่ปรึกษาแพทย์มีการปรึกษาคนที่เคยเป็นเนี่ยก็จะสามารถลดอัตราการฆ่าตัวตายได้นะครับเพราะว่า พอเราเข้าใจในโรคแล้วเนี่ยเราก็จะหาทางวิธีรักษามันนั่นเอง ส่วนข้อเด่นหลักๆนะครับหรือว่าจุดเด่นของแคมเปญเนี่ยก็คือ อันแรกครับคือการแชร์กันครับคือสิ่งที่อ่าเรียกว่าเป็นกันเองมากกว่านะครับก็หากว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไปปรึกษาคนที่เป็นเหมือนกันเราไปปรึกษาแพทย์เนี่ยก็จะมีความเป็นกันเองก็ทำให้อันนี้เป็นจุดเด่นจุดเด่นหนึ่งครับซึ่ง อ่าเราก็จะมีความไว้ใจมากกว่าเราจะมีความเชื่อใจมากกว่าแล้วก็เข้าใจกันมากกว่านั่นเอง ต่อไปครับคือความคือสิ่งที่เรียกว่า easy นะครับหรือว่าอ่าเข้าถึงได้ง่ายก็คือมันใช้เวลาน้อยนะครับก็คือมัน save time ด้วยมัน easy มันเพียงแค่เข้าไปทำแบบฝึกหัดในเว็บมันเพียงแค่เข้าไปทำแบบสอบถามในเว็บเราก็จะสามารถประเมินตัวเองได้แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าเราเนี่ย จะทำยังไงต่อกับโรคที่เราเป็นนะครับถ้าหากว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าจริง ต่อไปนะครับคือ privacy ครับคืออ่าก็คือการที่เราให้ความสำคัญครับเกี่ยวกับด้านความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือเราจะไม่เผยแพร่ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็คือใครนะครับก็สามารถเข้ามาทำได้ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้ โดยที่เราจะไม่เก็บข้อมูลใดๆนะครับ ถ้าหากว่าผู้ที่เข้ามาติดต่อเนี่ยไม่ต้องการจะให้ข้อมูลนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จบการ รายงานครับ ขอบคุณครับ